วันนี้หนูจะไปเล่นเกมช้างนะคะ
มาขายกล้วยนะคะบอกสิ
แล้วหนูก็จะไปเล่นเกมช้างว่า ช้างช้างช้าง แล้วหนูก็จะร้องเพลงว่า ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าแล้วหนูก็บอกว่า หนูจะเล่นเพลงช้างก่อน แล้วหนูก็จะ บอกช้างว่า ช้างพี่ขอเล่นเกมได้ไหม แล้วเวลาจะเคาะอ่ะมันก็คือร้องเพลง ใช่แล้วเดี๋ยวไปรอก่อน
แล้ววันนี้จะได้โฆษณาขายกล้วยไหมคะเนี่ย โฆษณาขายกล้วยด้วยสิคะ กล้วยพระเอกนะคะ
กล้วยพระเอกกับกล้วยคนเยอะแยะเลย
ค่ะมีอะไรมั่งคะขายอะไรมั่ง
กล้วย
มีกล้วยมีอะไรอีกคะ
อ้อย
ค่ะ
สับปะรด
ค่ะ
แค่นี้แหละ
ฝากแม่แม่
ของแม่แม่กดติดตามให้พวกเรากำลังใจด้วยนะบ๊ายบา
ฝากติดตามช่องด้วยนะคะบอกสิ
ย กดติดตามช่องด้วยนะบ๊ายบาย
ช่องใครคะแม่ก้อย
เพื่อไงคะแม่ก้อย
น้องมีตัง
น้องมีตัง
ฝากแม่แม่ติดตามด้วยนะคะ
บอกแม่แม่ติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บด้วย
เพลงนะคะว่าเพลงโอ้ยังก็พัดออกจากป่าพุ่งสะพาลานะคะ แล้วก็จะร้องเพลงอีกอย่างหนึ่งช้างหมาป่า
อ่ะร้องเลยค่ะร้องเลยค่ะ
เพลงอื่นจะร้องกันนะคะ โอ้จังละขึ้นออกจากป่าพุ่งจะพาลาโอเสือโอจะวือ โลกวือโลตาให้นางฟ้า ก็เมื่อ คิดแล้วเพื่อจะว่าช้าจะ จะ โอเคนะคะ
ต่อไปเพลงอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปเพลงอะไรคะ
เพลงช้างกับหมาป่าจอไฟร้าย
ค่ะหนึ่งสองสาม
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างค่ะขาโตไม่เป่าจมูกยาวยาวหูกวางงัวมีเขียวใส่งัวหูกวางงามีหัวเดี๋ยวไป ร้องหมาป่านะคะ
ยังไม่จบเลย
ช้างช้างช้างเอ้ยไม่ใช่ ไอ้วะคิดไม่ออกแล้ว คิดไม่ออกนะ
หมาป่า
เออใช่ หมาป่าจอวายร้ายฉันเห็นมันปีนต้นไม้ฉันไป แล้วฉันไปตามมันไม่จ่ายตังค์ แล้วฉันก็เป็นคุณแม่ค้าได้เอง แล้วฉันก็จะจับกินเธอ ฉันไม่จะจับเวลาฉันจับไอ้ฉันแล้ว ฉันก็จะกินเธออ้าว แล้วฉันก็กลายเป็นคนเลย จบแล้ว
ตบมือ ฝากอะไร
ฝากกดติดตามช่องแม่ให้ด้วยนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จะร้องเพลงช้างอ่ะ
อ่า อ่าน้อง
ร้องไป
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างช้างช้างตัวใหม่มาจมูกยาวๆหูกวางงวงมีเขียวปากงวงหูกวางงามีหูมีตาหางยาว
อ่ะอีกรอบนึงเสียงดังๆด้วย
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างช้างช้างตัวใหม่ปะจมูกยาวยาวหูกวางงวงมีเขี้ยวปากงวงหูกวางงามีหูมีตา หางยาว
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเออ
ต่อเพลงลองใต้
อ่าเพลงล่องใต้
ลองใต้ไปเที่ยวทะเล หาเรือลงเลดูจักกาละไปค่ะนอนนึกตอนนึกผมว่า
ดัง
เราต้องใจ ในการสองก็แต่ค่ะเลนั่งนุ่งนุ่งเลยเรือจากขาซื้อข้าวเกลียดอีก
โอ้โอ้ไปไหนล่ะ
ๆแค่เนี้ย เออ จบแล้วเหรอ
โอ
โอ้ยโอ้ตรงนี้โอ้ตรงนู้นสิ
้ ทำไมเอาเพลงโอดยาวๆดีกว่า
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไร
เออ